ก็สวัสดีครับวันนี้เราจะมาทำ ตำบักหุ่งนะฮะก็ ทำแบบวิถีชาวบ้านทำแบบง่ายๆนะครับขั้นตอนแรกก็เป็น ผมก็จะใส่เป็นกระเทียมไทยฮะ โขลกแค่พอหยาบครับแล้วก็ใส่พริกแห้งสัก10เม็ดครับแล้วก็พริกขี้หนูสวนสัก1กำมือครับวันนี้ปกติชอบกินแซ่บนะฮะนี่ ประมาณนี้ฮะเราก็จะ ตำให้ละเอียดนะครับ ว่าพริกขี้หนูสวนนี่จะมีความเผ็ดมากครับ ให้ความเผ็ดร้อนมาก และกินคู่กับ พริกแห้งด้วยฮะพริกแห้งนี่ก็ ความเผ็ดก็เอาเรื่องอยู่ครับ โอเคครับพอละเอียดแล้วทีแล้วเราก็เริ่มปรุงฮะ อันนี้ผมจะใส่เป็นน้ำตาลทรายนะครับปกติเป็นจะใส่เป็นน้ำตาลปี๊บครับแต่ว่าน้ำตาลปี๊บมันหมดครับผม นี่อันนี้เป็นผงนัวฮะครึ่งช้อนชา ตามด้วยมะเขือเทศครับอันนี้ผมจะใช้เป็นมะเขือเทศ แค่2ลูกนะครับหั่นเป็นเสี้ยว ใช่ฮะนี่ แล้วก็จะตามด้วยมะเขือเปราะครับมะเขือเปราะผมจะเอาแต่ผิวนะครับ ใช้มะเขือเปราะวันนี้2ลูกครับใช้แค่2ลูก ต่อไปฮะนี่ใส่มะนาวครับผมใส่มะนาวประมาณ1ลูกครับกับอีก1ซี่ครับผมชอบ ส่วนตัวผมชอบกินเปรี้ยวฮะนี่ประมาณนี้ฮะ นี่ประมาณนี้ฮะก็ผมจะใส่ทั้งเปลือกลงไปเลยครับ เป็นวิธีแบบบ้านๆครับ นี่ฮะ ปูดำดองน้ำปลาครับทีเด็ดเลยฮะ วันนี้เราใส่กันแค่1ตัวนะครับนี่มีไข่ด้วยครับ โอ้ เปรี้ยวปากครับนี่ครับเป็นน้ำปลาร้าต้มสุกครับอันนี้เป็นของสูตรของทางบ้านนะฮะ ผมใส่ประมาณ2กระบวยฮะ ขาลูกสาวลูกสาวมานั่งดูด้วยให้กำลังใจคุณพ่อฮะ สูตรนี้ก็ทำแบบง่ายๆนะครับเครื่องเคียงอาจจะไม่ได้เยอะมากอาจจะไม่ได้มี ผักหลายๆอย่างนะฮะ ก็เอาแค่ที่เราพอมีฮะ นี่ฮะก็จะใส่เป็นน้ำปลาร้าขวดครับ เพิ่มน้ำขึ้นมานิดนึงครับไม่ให้มันแห้งจนเกินไปจังหวะนี้ก็ ตำส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันนะฮะ จังหวะนี้ก็สามารถชิมได้เลยนะครับเอารสชาติที่เราชอบเลยครับ สำหรับผมว่าโอเคครับตำ แต่ละครั้งก็ไม่ค่อยจะปรุงเยอะแล้วครับส่วนมากมันอยู่มือแล้วครับที่ปรุงมา นี่ครับพอส่วนผสมทุกอย่าง เข้ากันแล้วตามที่รสชาติที่เราต้องการแล้วครับ ก็ขั้นตอนต่อไปแล้วก็จะใส่เส้นบะคุ่งฮะที่เรา ขูดหรือสับไว้อันนี้ก็แล้วแต่ เราชอบนะครับบางคนก็ชอบกินแบบขูดนะครับ สำหรับผมชอบแบบสับฮะนี่ ก็ใส่แบบนี้ครับ ง่ายๆครับต่อไปก็ คลุกเคล้าอีกรอบหนึ่งฮะ ให้เส้นและน้ำมันเข้ากัน โอเคครับแค่นี้ก็เสร็จสิ้นแล้วครับ จัดเสิร์ฟครับใส่ถาดถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ ช่องนี้ด้วยนะครับต่อไปเป็น EP อะไรเอ้ย EP ต่อไปจะทำอะไรฝากติดตามด้วยนะครับผม ขอบคุณมากครับ